เอาละครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับวันนี้ออกงานครับรถเกี่ยวแต่ว่ายังไม่ใช่งานใหญ่ที่เราพูดกันไว้นะครับเป็นงานเล็กๆนะครับออกงานครับประมาณ เดี๋ยวบินให้ดูประมาณ เนี่ยประมาณ4 ไร่นะครับ4 ไร่คันเดียววันนี้ออกคันเดียว ปอเจริญการช่างไม่ใช่ตู้แอร์นะครับวันนี้นะครับก็4 ไร่คันเดียวนะครับก็สำหรับงานพวกนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นะยังไม่ได้เกี่ยวนะครับงานตรงนี้เกี่ยวยังไม่เสร็จเลยเนี่ยโอ้โหเป็นงานเยอะที่ไหนเลยเด้อ วันนี้ออก4 คันเอ้ยออกคันเดียว4 ไร่นะครับ ออกคันเดียว4 ไร่วันนี้ใช้รถคันนี้ไปนะครับ นะกางร่มเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนะ ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนรถเกี่ยวเลย <laughs> เสียงสตาร์ทเครื่องเหมือนรถเกี่ยวเลย โอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
หลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย โอเคผมเดี๋ยวเรารถขึ้นกันเลยแล้วกันนะวันนี้ไม่ใช่ตู้แอร์ไปนะส่วนตู้แอร์จะเอาออกงาน งานใหญ่นะครับงานใหญ่นะครับผมโอเค นะครับ โอเคไปครับลุยกันเลยเดี๋ยวเอารถขึ้นเลยเดี๋ยวผมจะซื้อตัวที่ไม่ ที่เก็บหลังคาได้อยู่นะครับนะ ใจเย็นนะครับใจเย็นเดี๋ยว ตัวที่เก็บสามารถเก็บหลังคาได้อะนะครับหุบหลังคาได้เก็บหลังคาได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเทรลเลอร์กันเลยนะครับวันนี้ออกคันเดียวครับ ลุยงานคันเดียวละกันวันนี้ โอเค กูไม่ดับเครื่องวะ เรียบร้อยครับผมวันนี้ผมไปคนเดียวแล้วกันนะครับวันนี้ นะ เก็บไอ้นี่ดิลูกพี่ โอเคไปครับผม ใกล้ๆครับนี่ออกใกล้ๆก็ออกขวานี่ไปก็ถึงแล้วนะครับ มีรถหรือเปล่าไอ้เหี้ยมองซ้ายมองขวาก็ไม่ได้ เปิดไฟหน่อยมองไม่เห็นในอยู่ในนี้มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นหลุมเลย เฮ้ยมีแต่สามจ้าด้วยเฮ้ยเดี๋ยวให้พี่แกมาก่อน โอ้พี่แกแม่งหลบให้เราข้างล่างเลยนะครับโอ้โห ไปครับทุกคนครับออกงานกันครับนี่ไปกันเลย อ๋อ นอนฟูนี่เป็นไงเสียงไอ้เทอร์โบครับผมเทอร์โบปากนะครับเทอร์โบปากนะฮะ โอเคนู่นเห็นไหมเหลืองๆนู่นน่ะเดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวแถวๆนี้อยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ออกคันเดียวครับไม่รู้ว่าจะเสร็จคลิปไหนนะ ก็น่าจะเอ้ยเหี้ยตอนแรกว่าจะได้เอารถเกี่ยวออกงานนี้เอ้ยออกวันนี้รถเกี่ยวลุยลงงานวันนี้ไม่น่าจะได้ลงครับต้องเอาไปช่วยรถไอ้นั่นอีกต้องไปช่วยรถอะไรวะ เดี๋ยวเอารถมาลงตรงนี้ดีกว่า โอเค ต้องไปช่วยนี่นะครับ คือผมต้องเอารถไปเอาแมคโครไปช่วยเนี่ย มันไม่มีคนขับนะครับต้องไปช่วยรถ อะไรวะรถไถที่มันตก ร่องน้ำนะครับ ที่มันตกร่องน้ำอ่ะ สตาร์ทเครื่องก่อน โอเคครับผม เฮ้ยมึงจะออกไปไหนอ่ะ มาจากนาใช่ไหมใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นใจเย็น ไปครับผมนะครับวันนี้เอาตู้ไม่แอร์มานะครับวันนี้ นะครับผม กางอุ้มก่อนละกัน กางอุ้มเดี๋ยวพี่ โอ้โหแต่ เสียงแต่นี่โคตรไอ้นี่เลย เอาเดี๋ยวดับเครื่องทำไมลูกพี่ไปครับลุยกันเลย เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ซื้อที่เหรอ ซื้อยังไม่ซื้อที่ครับ โอเค เกี่ยวอะไรครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จเร็วหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้นะครับไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จเร็วหรือเปล่านะแต่ไม่คิดว่าไม่น่าจะเสร็จเร็วนะครับคิดว่านะครับ <laughs> ไม่น่าจะเสร็จเร็วแน่นอนครับดูจากทรงแล้วนะครับ ไปครับผมชิวๆสบายๆครับทุกคนครับ จวดจวดครับจวดจวดไหนจวดจวดอะไรครับผมจวดจวดอะไรครับผม แวบโอเค ชิวๆสบายสบายนะครับผมไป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 เรื่อยๆเรื่อยๆไม่รีบครับ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ โอ้โหดูทางดิ ดูทางมาดิ <laughs> แม่งทางเกี่ยวอ๋อทางนี้นี่หว่า ทางนี้ที่เรามาไอ้นี่นะครับ ที่เราไปนาแปลงที่80อ่ะ นี่ทางนี้นะครับ โอเค ไปครับผมถอยถอยถอย เดี๋ยวกูลองยกไอ้นี่ขึ้นหน่อย ยกไอ้ปากเกี่ยวนะครับยกไอ้ตัวม้วนอะนะครับ ไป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  ทำงานนะผมทำงานนะครับเกี่ยวข้าวนะครับนี่วันนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว อันนี้เขาจ้างมาครับเดี๋ยวผมออกงานตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมต้องไปขับแมคโครในการกู้ไอ้นั่นอีกนะครับกู้รถ ไถนะครับที่ตกเดี๋ยวเราเกี่ยวข้าวตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ ไป ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดก็จะรู้นะครับ นะครับ ไป ถอย แฟบ ไปครับผมชิวๆสบายๆครับทุกคน จดจวดระวังโดนป้ายเขานะระวังโดนป้ายเขานะ ไอ้เหี้ยขึ้นเนินไม่ไหวเลยเนี่ย เฮ้ยรถขึ้นเนินไม่ไหวอ๋อปากมันเทินครับ โอ้โห มาเกี่ยวบนเนินบนภูเขาเลยครับทุกคน โอ้โห ดูดิมาเกี่ยวบนเนินบนภูเขาเลยนะครับ โอ้โหดูดิ ไป นะครับใครชอบรถเกี่ยวก็ดูรถเกี่ยวได้แล้วกันนะครับผม ไป เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับ สบายสบายชิวๆนะผมชิวๆโอ้เดี๋ยวถอยก่อน โอ้โหรถดูรถติดเลยอันนี้ผมมาคนเดียวนะครับนี่ผมมาคนเดียวกับ เจ้าของนานะครับส่วนรถลากยังไม่มานะเดี๋ยว ผมไปเอารถ หลบทางเขาก่อนรถเขาจะไปนานะครับ เดี๋ยวผมหลบให้ก็ได้ลูกพี่โอ้ยตายเถอะอ๋อเดี๋ยวมันติดเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไอตัวค้ำ เฮ้ยมันติดอะไรวะเนี่ย มึงติดเชี่ยอะไรเนี่ยติดอากาศเหรอเนี่ย เอาจอดตรงนี้ก็ได้อะ โอ้โหดูรถติดแม่งกันแต่เลย มันจะไปไหนกันวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย <laughs> ไม่มีงานการทำหรือไงวะเนี่ย เอ้ไม่รู้จะไปไหนกันนะครับ โอ้เกี่ยวตั้งนานเพิ่งได้รอบเดียวเอง <laughs> ให้ตายเดี๋ยวจะเสร็จง่ายไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมเราไปเรื่อยๆครับเราไม่ต้องรีบนะครับ โอ้โหดูอีเนี่ย เฮ้ยมันไม่ไอ้นี้ยังไงอ่ะมันไม่กดตัวจีอ่ะ ตัวอะไรวะมันไม่ต้องไอ้เนี่ย ตัวน่าจะเป็นตัวจีนะครับ ไม่ต้องกระจายฟางอ่ะ กดตัว O ไม่น่าใช่กดตัว H ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อ่ะ ไม่มีนะไม่มีโอเคไม่เป็นไร โอเคไปนะครับวันนี้รถอาจจะวิ่งช้านิดนึงครับพอดี จวดครับจวดนะครับ นานๆทีคันนี้ได้ออกงานนะครับทุกคน นานนานทีมีหนนะครับนานทีมีหนนี่เป็นไงแล้ว ไปแล้วครับผมชิวๆสบายๆนะครับทุกคนครับ คือต้องรีบเกี่ยวแล้วเพราะว่าต้องไป ทำธุระเอ้ยไม่ใช่ทำธุระเดี๋ยวไปกู้รถไถนะครับรถไถ เราต้องไปกู้รถไถอีกนะครับ ไป จวดครับจวดจวดครับจวด ไอ้โอ้โหเป็นเกี่ยวช้าชิบหายเลย ดันเอาดันเอาได้แค่10นี่แหละครับผมดันเอาดันเอานะครับ ไปเลยไปเลยลูกพี่ไปเลย ดันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องปิดครับผมไม่ต้องปิด เราอาจได้กี่นาทีแล้วนะ อ๋อ10โอเคไปเรื่อยๆครับทุกคน เดี๋ยว คือผมล็อกตัวเดินไว้นะครับล็อกตัวเดินให้มันเดินอัตโนมัตินะครับ มันจะเดินอัตโนมัติไปเลยเราไม่ต้องกดนะครับเราไม่ต้องปวดมือด้วยนะครับ นี่ไปเลยไปเลยชิวๆลูกพี่ อย่างนี้แหละ ประมาณ4 ไร่ครับ ในตัวนี้นะครับแปลงนี้4 ไร่ ชิวๆนะครับเกี่ยวแป๊บเดียว เดี๋ยว อ๋อ นี่ครับดูการเกี่ยวไปนะครับโอ้โหดูเมล็ดข้าวดิโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับ ออกอย่างเยอะเลย นี่เดี๋ยวพาโดรนบินนะครับอันนี้คือโดรนนะครับไหนวิ่งบนโดรนนะครับว้าวอันนี้คือโดรนบินนะครับ โอ้โหเกี่ยวอย่างนานนะครับ <laughs> อันนี้คือโดรนนะครับผม จวดครับจวดนี่เห็นไหมโดรนอันนี้คือโดรนบินนะครับ โดรน ปึ๊บอันนี้คือโดรนวิ่งลงมาแล้วครับอ้าว โอ้โห ไปเรามาอยู่มุมมองรถเกี่ยวกันดีกว่านะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเค น่า แปลงนี้น่าจะหลายนาทีเลยอะน่าจะนานอยู่นะครับแปลงนี้ วันนี้มาคันเดียวครับวันนี้มัน4 ไร่เองนะครับเราไม่ต้องเอามาหลายคันหรอก4 ไร่เองแป๊บเดียวครับเกี่ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว อันนี้วิ่งไปได้2 รอยแล้วครับอันนี้รอยที่3นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเม็ดข้าวอะไรนะแม่ง เหลืองยิบขายเลยไม่รู้มันไม่ใช่ข้าวนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับแต่มันไม่ใช่ข้าวอ่ะนะครับ ที่จริงต้องเอาฝั่งสายพานมาอยู่ฝั่งข้างที่ไม่มีข้าวนะครับ ตามจริงนะเพราะว่าเดี๋ยวสายพานมันจะอันนี้ เดี๋ยวสายพานมันจะไปม้วนกับข้าวนะครับมันต้องเอามาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไป ใครชอบรถเกี่ยวก็ดูรถเกี่ยวได้แล้วกันนะผม ส่วนใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะ ส่วนมากคนจะชอบรถเกี่ยวนะครับนี่ก็เกี่ยวข้าวไปแล้วผม โอ้ช่วงนี้ผมจะออกงานเกี่ยวเยอะแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ โอเคจะจับงานแล้ว ไปจับงานนะผม เอ๊ะหรือว่าต้องเอาไปอีกรอยไหมไปได้สองรอยไปได้สองรอยจับงานแล้วเหรอ จะเต็มอุ้มแล้วครับโอ้โหข้าวดีจัดเลยครับทุกคน มันไม่ใช่ข้าวมันคืออะไรก็ไม่รู้นะจะเต็มอุ้มแล้วเนี่ย เฮ้ย รถขนข้าวยังไม่มีเลย ไม่รู้จะซื้อใหม่หรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้นะ ตูด เอ๊ะกูเพิ่งบอกเขาว่าต้องเอาสายพานมาอยู่ฝั่งนี้ทำไมเรามาอยู่ฝั่งนี้ได้อะ ให้ตายเถอะ ไปครับสวัสดีช่วงเที่ยงด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดติดตามหน่อยละกัน <laughs> หน่อยละกัน ตัวนี้ไม่สามารถปรับห้องเก๋งได้ครับแต่ถ้าเป็นตู้แอร์เนี่ยปรับได้สบายใจเฉิมเลยโคตรดีอะตู้แอร์ ไป โอ้เสียงแต่คันนี้ เสียงแต่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเสียงแต่ โอ้โห ว่าจะเกี่ยวสักอุ้มนี่ไม่ได้สักอุ้มหรอกดูทรงแล้วนะครับ ไปครับผมชิวๆนะครับชิวๆ ไป เฮ้ยเสร็จเร็วเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยดูดิเกี่ยวแป๊บเดียวเองนะครับทุกคน เนี่ยเกี่ยวโคตรเร็วเลยครับ ว่ะคลิปหน้าน่าจะเสร็จนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรา ผมไปกิน ต้องไปพักกินข้าวเช้าแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเจ้าของนามาแล้วนะครับตอนนี้ ผมมาเกี่ยวก่อนเจ้าของนาครับเดี๋ยวเจ้าของนาเอาข้าวเช้ามาให้กินแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวเช้า <laughs> แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า มาเจอกันใหม่อีกทีนึงนะครับนี่ ซึ่งข้าวยังไม่เต็มอุ้มเลยเดี๋ยวต้องรอรถลากเองนะครับ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าน่าจะเสร็จนะครับเดี๋ยวรอรถลากอีกนะครับโอเค นี่ครับมาคันเดียวครับวันนี้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายทุกคนนะครับสวัสดีครับผม